ดูกินไปด้วย เดี๋ยวมีคนบ่นอีกบอกว่าหนูกิน แบบไม่มี คนเข้ามาเจอหน้าโจร คนเข้ามาเจอหน้าโจร ซื้อเสื้อเปิดโตเหรอ นี่ไซส์เล็กที่สุดแล้วนะคะ แบรนด์ของพี่นานีนะคะ ตอนนั้นเล่นละครด้วยกันหนูก็เลยอุดหนุน มันน่ารักดีอะทุกคน จริงแกมมี่นี่ทุกคนขายเสื้อไปหมดแล้วนะเนี่ย เพื่อนหนูมีใครไม่ขายเสื้อบ้าง ถูก36ได้30 บาท ฮะ มันออกด้วยเหรอ เอาจริง ใช่เหรอ มันออกไอ้เก้าอะไรไม่ใช่เหรอ666อะไรนะ ถูกกิน แต่หนูจะบอกให้ทุกคนทางทฤษฎีเลข6กับเลข9คือตัวเดียวกันเวลาซื้อต้องสลับรู้ปะมีคนเคยบอกหนูไว้ <laughs> จะเผาสำนัก ใช่6กับ9ตัวเดียวกัน พี่ป๊อปอัพเก่งมาก แสดงว่าอันเนี้ย คอหวยของจริง คนที่เล่นหวยเขาบอกซื้อ6ต้องซื้อ9ซื้อ9ต้องซื้อ6 <laughs> บอกแล้วว่าอย่าไปซื้อจ้า อย่ามาเชื่อฉันจ้า นี่นะคะ ชาพีชนะคะ อร่อย มันต้องกลับเลข ใช่ มันต้องไปสลับกับเลข อย่าไปเล่นเลยทุกคน กระตุกเหรอคะ <laughs> โอ๊ย ไปเล่นหวยกันทำไม ถ้า หนูมา ถ้า หนูมา หนูมาไปไหน ทำสีผมนี้แล้วหน้าหนูเหมือนเดิมเลยเนาะ ดูไม่แปลกไปเลยแบบดูเหมือนสิ่งที่ทำมาแล้วยี่ สีแบบ ทำสีนี้ตลอดชีวิตเวอร์ กระตุกเหรอคะ สวัสดีค่ะพี่ต้นส้ม กระตุกไหมถ้ากระตุกหนูจะลงแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่ดึกๆหายยังคะ หายยัง AI มันจะงงสีชาพีชไหมไม่น่านะคะ เออถ้าหนูไม่ชงให้ทุกคนดูนี่ ทุกคนคงไม่คิดว่าเป็นชาพีชนะเนาะ This my พวกมีฟอง ไม่ใช่ค่ะอันนี้ชาจริงๆอ่ะ เป็นชาแบบซ่าๆนิดนึงอะ นาฮักอีล่ำอีเหลือ พูดหนูพูดไม่ชัดอะ ชาจะซ่าเท่าหนูไหมผมจืดครับ แกงจืด หมูสับต้มยำเอ้า อยากนั่นมาแหละอยากเพ้นอะวาดรูป I love TikTok ไม่มันไม่เตือนเลยค่ะ ตาสวยจังขอบคุณค่ะ คนจะชอบทักตาหนูเป็นอย่างแรกเลย แบบเคยไปถามหมอเนี่ย ว่าทำศัลยกรรมดีไหมหมอบอกว่าตานี่ทำไหมห้ามทำตาเด็ดขาด ตากับปากสวยแล้ว เขาบอก ฉีดปากไหมคะ เคยฉีดค่ะ หมอจูเนียร์เดอร์มาติชค่ะ แต่เป็นทรงเดิมนะคะไม่ได้ฉีดให้เปลี่ยนทรง ฉีดทรงปากเดิมแค่ให้มันใหญ่ขึ้น เวลายิ้มมุมปากกว่าจริงปะแต่หนูก็รู้สึกว่า ก่อนหน้านี้เหมือนแบบมันยังไม่เข้าที่หรือเปล่า หนูพูดแล้วปากแปลกๆหนูมองปากตัวเองแล้วแบบแปลกๆ แต่ถ้าภาพนิ่งอะสวยเลยนะ ถ้าไม่ขยับอะ <coughs> ไม่ใช่จ้าชาพีจ้า นี่คือชาพีชนะคะ เห็น ลงสตอรี่ อ๋อวันที่5หนูอยู่เชียงใหม่ค่ะ ยัง ไม่ใช่ชาพีชเพิ่งชงให้ดูคุณมาเห็นช้า โอ้ย น่ะขอเข้าอีกแล้วเดี๋ยวก็บ่นอะไรอีก แล้วดูสภาพ
ชุดไม่อยู่แล้ว ตั้งแต่คนดู TikTok 2 ล้านกินเบียร์โชว์แล้ว
ไม่ใช่ นี่มันชา
โอ้ยฟองฟอดเลยอะ
ชาทุกคน
ชาหรือช้าง
ชา
โอ้ยดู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 ระวังเมานะบิมดีๆ
มันคือชา
เมาแล้วก็ไปกระโดดใส่ต้นไม้อะ
โอ้ย ยัง ชงให้ดูเจ็บมากเลยอ่ะคุณดูแผลผมสิแสบมาก
เมาแล้วแบบชอบไปกระโดดใส่กระถางต้นไม้ โอ้ย เดี๋ยวก็โดนดีเจ MC จีบอีกอะ
ไม่มีอ่ะ
<laughs>
ไม่มีอ่ะ มัวมาก ดู
ไม่เป็นไรเข้าใจคนเรามัน work from home มันก็จีบกันได้
ฮะ
work from home มันก็นั่งจีบได้ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ นี่ชาจริงๆทุกคนช่วยบอกนะคะ หนูเพิ่งส่งให้ดูเมื่อกี้เลย
มาอะไรตอนอยู่เมืองนอกชวนผมกินเหล้าตลอด
ไม่ คุณลุงอะชวนตลอดแล้วหนูบอกหนูไม่กิน คุณลุงก็แบบนิดเดียวแก้วเดียวก็ได้อย่างเงี้ยหนูก็แบบ
บ่ายสาม บ่ายสามชวนผมบ่ายสามชวนผมจีบแล้ว
ไม่มีคุณลุงอะหนูกินข้าวอะคุณลุงไปนั่งกินทุกร้านอะไปกินแต่แอล นี่คือ สระผมแพงนะคะคนคนเนี้ย
ไม่ ไม่ได้ไงมือมันในนั่น
อ๋อ สระได้ไม่ได้ก็ไม่สระอยู่แล้ว
ตาที่ร้านนี่หว่า200ถ้าสัตว์ที่บ้าน20,000
หัวเย็นหัวเย็น
หน้าเด็กลงเนี่ยบิ่มบิ่ม
ไม่ใช่วันนี้ไม่ได้แต่งหน้า
เออดีแล้วอันเนี้ยสวยแล้วไม่ต้องแต่งหรอก
เอาอีกละ <laughs> ไม่ให้ทำอะไรทั้งนั้นอะชีวิต
โอ้ยดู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 
หนูอยากกินให้มันหมด มันอร่อยอันนี้คือชาพีชนะคะ อย่าไปเชื่อเขานะคะ
พูดดิ หวานเจี๊ยบพูดดิ
หวานเจี๊ยบ
กินแล้วหวานไหม
เปรี้ยว
จิบแรกเป็นไง
เปรี้ยว
ไปละขึ้นมาแซวไงผมแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบเปรี้ยวปากเลยอะ ว้าว เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยอะผมอะ
เราเห็นไหมขนาด TikTok เขายังเชื่อหนูเลยว่าไม่ใช่เขาไม่ขึ้นเตือนอะไรเลยนะเนี่ย
นี่นี่ดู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 
ไม่มีเตือนไม่มีเด้งอะไรเลย
ไปละไปละ
บาย
ครับ
หนูเป็นลูกหลาน TikTok หรือเปล่าเนี่ยเขาไม่ขึ้นได้ไงอะแต่วันนั้นกินน้ำเปล่าขึ้นเนาะ แต่อันนี้ไม่ขึ้นเฉยเลย เนาะทุกคน ทำไมอะ I love TikTok สวัสดีค่ะ บอกเอาชน นี่ไง อ่ะ เฮ้ย ไม่ขึ้น ไม่มีเตือนเลย ไม่มีเตือนเลย I love TikTok <laughs> วู้ วู้ จนหมดแก้วอ่ะ อุ้ย AI ฉลาดนะเนี่ย TikTok ฉลาดนะเนี่ย เขารู้ว่าไม่ใช่ <laughs> มาอีกแล้ว อุ้ย ใครอะ สัตว์อสูรไทยแลนด์ คนดูตั้ง 3,000 มาเชิญเรา เอิ่ม นี่คืออะไร <laughs> แล้วคนดูเยอะมาก คนไทยชอบอะไรแบบเนี้ย กดให้เขาออกยังไงนะ ทุกคนหนูกดออกไม่เป็น แล้วคนดู 3,000 อ่ะ ก็เขาไม่คุยอ่ะ ไม่พูดไม่คุยอ่ะ ขอบคุณค่ะพี่บอล หนีดีกว่า ใช่เทพเยอะ เดี๋ยวเราเสียวินฟรีนะคะ ไป PK สาวๆดีกว่า ไป คนสวยเยอะแยะที่ออกข่าว ใช่เหรอเขาออกข่าวเลยเหรอ
Hello, how are you doing?
I'm good. How about you?
Good, thank you for asking.
Your name is Sue.
Sir, sorry, how to call you? Thank you for joining my team. Zero, you got so many people. Wow. Oh, you're so good.
<laughs> Where are you from?
Let's go. I'm from China. What about you?
Oh, I'm from Thailand.
Oh, cool. I visited Thailand for several times. I love it. By the way, are you affected?
Really?
Yes, I've been to Bangkok. I've been to Phuket and Chiang Mai. Is that how to say it?
Yes, Chiang Mai.
Yes,
Thank you for coming to Thailand.
yes, so beautiful.
You too.
Yes, and
You too.
You travel. Yes, and may I ask, are you infected by the earthquake?
Hmm?
Because I think there is a earthquake around Mumbai.
Sorry? เขา
I mean, sorry, let me check how to say it.
อ๋อ แผ่นดินไหวอะเหรอ <coughs> คือเขาถามอะไรหนูอะ
Myanmar.
Oh, Myanmar. Sorry, there was a earthquake in Myanmar, so I wonder.
อ๋อ yes.
Oh, so are you okay?
I'm it Yes, I'm fine.
Oh, cool. Thank you so much for like 01, please stop that.
อ๋อเขาพูด ว่า earthquake
Is it you? Thank you.
หนูฟังไม่รู้ เรื่อง
3 days ago, right? So I hope you are doing okay.
Yes, thank you. We are fine right now.
Okay, cool. Thank you so much for roses, Justin. Let's go tap tap. Thank you so much, Nancy. Nice to see you again. So you do like a chatting and conversation?
อืม I prefer talking.
Oh, so you are more like talking to the viewers.
ทุกคนคือ
Nice.
เขาพูดเก่งมากเลย
Sometimes. <laughs>
หนูพูด ไม่ทัน
Hello, Mary. Thank you for being here. Hello, everyone. Nice to see you. Could you please step down? Thank you so much. Thank you for following me. I couldn't reach it.
May I ask how long have you been here? Thank you, people.
In Thailand?
Thank you. I mean, on stream.
อ๋อ Around 4 months.
Oh, cool. You're so strong.
Thank you. How about you?
I've been here for one month.
Oh, you're so new.
<laughs> Yeah, sort of. My bad.
But you <laughs> you look so professional.
No, really. <laughs> I do dance. Like every time I don't know what to do or I get bored or I got no fever, <laughs> I just keep dancing on the <laughs> That's so funny.
Yeah, me too.
Thank you for your roses, people.
ทุกคนอย่าลืมแท็บแท็บใจให้หนูนะคะ ขอบคุณค่ะพี่วิทยา
Thank you for the contact, please.
เขาพูดอะไรเขาไม่ทันก็ถามว่า
Thank you, everyone. Nice to see you.
ไลฟ์มานานหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาพูดเร็วจริงๆพูดไม่ทันเลย
This is the first photo this night, or should I say this morning?
ขอบคุณค่ะพี่บอลขอบคุณค่ะพี่ธนวัฒน์
If you like me, me little. Thank you so much.
ขอบคุณค่ะพี่มูน ไฮไฮพี่ไอซ์พี่เนียต
Hello, everyone. Hello, Thinking. Thank you for following me. Hello, everyone. Nice to see you. 你好，你好。
你好
Thank <laughs> you, Rose.
你好
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ Hello, Jay. Nice to see you.
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะบงค่ะ
你好
How do you say you are so beautiful in Thailand? May I ask? Thank you for joining my
คุณสวยมาก
team. คงสวยมาก
ภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะทุกคน
Oh, sorry. Does that count too? Thank you, Glenn. Hello, BB06. Nice to see you. Thank you for Rose.
มากี่โมง
Hello, Panda. Nice to see everyone.
หนูเหงา หนูจะสุ่มมา เมื่อวานหนูมาตี 3วันนี้หนูมาทุ่มหนึ่ง
คุณช่างงดงาม
เพียวเลี่ยง
ของช่างน้องมัง Sorry if I saying this wrong. Hello, thank you for the teeny teeny.
เพียวเลี่ยงใช่ไหมเพียวเลี่ยง
Thank you for following me.
可爱
Hello, nice to see you.
可爱你可爱
可爱。<laughs> Thank you. Last 5 minutes, guys. Could you please help me? Thank you so much. Nice to see everyone. <laughs>
เล็บเขาตึงมากอะ
Thank you. Still, thank you so much, Bing Bing. Hope you have a good day and let's see each other next time. Am I lucky?
ขอบคุณค่ะ พี่ปิกมี่ พี่บอล พี่มูน บ๊ายบาย Thank you เชี่ยเชี่ย
Bye bye. Bye bye. See you next time. คงชัน
See you.
คงชัน again. Bye bye. See you.
ปวดหัวมากบอบอ <laughs> เขาพูดเร็วใช่ไหมคะ ใช่เขาพูดเร็วมาก เหมือนขายของเลยอะเนาะ แต่ว่าคนจีนเขาไลฟ์เก่งนะแบบเวลาเขาไลฟ์เขาพูดได้เร็วนะคะ ไม่เหมือนเรานะคะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> นี่หนูมีพัฒนาการในการพูดรู้เรื่องมากขึ้นไหมคะ เมื่อก่อนหนูพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ใช่ไหม กินข้าวหรือยังกินแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังอ้าว แต่หนูก็ยังคุยกับคนแปลกหน้าไม่ค่อยเก่งนะ เวลาไปPK อะถ้าไม่ใช่คนที่เคยเจอแล้วเนาะ หนูก็จะแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรแบบ